นำ Sleeping Mask นะคะรีวิวยี่ห้อดังนะคะ ออกใหม่ล่าสุด แล้วก็วันนี้เนี่ยพี่นิกก็พยายามจะ challenge ตัวเองนะคะ รีวิวให้ทั้งหมดเลย รวมถึงการทาด้วยนะคะ แล้วก็สรุปจบภายใน 10 นาทีนะคะ มาดูว่าวันนี้จะทำได้ไหมนะคะวันนี้นะคะไม่รอช้าเดี๋ยวหมดเวลานะคะ พี่นิรีวิวตัวนี้ค่ะ Sasi ค่ะทุกคนยี่ห้อ Sasi นะคะ เขาเป็นแบรนด์ลูกของยี่ห้อศรีจันทร์นะคะ เป็นแบรนด์นี้จะเป็นแบรนด์สำหรับวัยรุ่นนะคะ เขาบอกว่าเป็น Sasi Mixed Berry Bright นะคะ แล้วก็เป็น Night Mask นั่นเองนะคะ เป็นมาสก์สำหรับทาตอนกลางคืน ตัวนี้ผสมอะไรบ้างก็คือมีไฮยาลูรอนนะคะ แล้วก็มีคุณสมบัติพิเศษคือเติมและล็อกความชุ่มชื้นนะคะ 24 ชั่วโมงเลย ให้ผิวกระจ่างใสแล้วก็เรียบเนียนด้วยนะคะ เขาบอกว่านอกจากจะมีไฮยาลูรอน Double Lock Moisturizer แล้วนะคะ ตัวนี้ยังมีเบอร์รี่ทั้งหมด 9 ชนิดจากฝรั่งเศสเลยนะคะ แล้วก็มีวิตามิน B3 ด้วยค่ะ ซึ่งวิตามิน B3 ถ้าทุกคนรู้ก็คือเขาจะช่วยในเรื่องของผิวพรรณนะคะ ตัวนี้ปริมาณ 7 กรัมค่ะ พี่นี้ซื้อมาในราคา 49 บาทนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ซื้อที่เซเว่นแต่ว่าซื้อที่ศูนย์รวมเครื่องสำอางนั่นเองนะคะ หรือเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ตรงไหนที่มีบูธของ Sasi นะคะ ก็จะมีตัวนี้ของ Sasi อยู่ด้วยนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบูธที่ขายแป้งขายลิปสติกนะคะ ก็จะมีตัวนี้นะคะ เป็นแบบซองๆเขาออกหลายตัวเลยนะ แล้วก็กำลังจะมีตัวใหม่ล่าสุดออกมาเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวพี่นิกจะสอยมาให้ทุกคนรีวิวให้ทุกคนได้ลองดูกันก่อนเลยนะคะพูดผิดพูดถูกเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอ่ะโอเค มาดูด้านหลังซองกันสักนิดนะคะ ด้านหลังซองเขาเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนอ่านง่ายนะคะ แต่ตัวหนังสือก็แอบเล็กอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าข้อมูลที่เขาให้มาก็คือมีความเยอะพอสมควรเลยนะคะ เขาบอกว่า Sasi Mix Berry Bright นะคะ Hya Sleeping Mask ตัว Sleeping Mask ตัวนี้เนี่ยบำรุงผิวตอนกลางคืนแบบไม่ต้องล้างออกนะคะ เมื่อครีมเจลที่ช่วยเติมเต็มแล้วก็ล็อกความชุ่มชื้นผิวเนี่ยให้ความยาวนานมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยเร่งผิวให้ใสในชั่วข้ามคืนนะคะ ด้วย Hya Double Lock Moisturizer นั่นเองนะคะ พร้อมด้วยสารสกัดจากเบอร์รี่ทั้งหมด 9 ชนิดเลยนะคะ จากประเทศฝรั่งเศส อุดมไปด้วยวิตามินช่วยผิวแลดูกระจ่างใสนะคะ สีผิวดูเรียบเนียนสม่ำเสมอ และก็สว่างไสวขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ แล้วก็วิตามิน B3 เนี่ยก็จะช่วยให้ผิวเนี่ยแลดูอ่อนเยาว์ด้วยนะคะ ตัวไฮยาลูรอนนะคะเป็น Double Lock Moisturizer เขาจะช่วยเติมเต็มนะคะ หรือว่าล็อกความชุ่มชื้นให้อยู่กับผิวหน้าของเราได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นถึง 24 ชั่วโมงนะคะ ตัวเบอร์รี่ทั้งหมด 9 ชนิดเนี่ยเป็น AHA นะคะ ตรงนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าใครที่แพ้ AHA ก็อาจจะต้องลอง test กับส่วนอื่นของร่างกาย อาจจะแบบป้ายขึ้นมาแล้วก็ test หลังหูสักนิดนึงนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ หรือว่าครึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะ ถ้าไม่คัน ไม่มีผื่นแดง หรือว่าไม่ระคายเคืองเนี่ย ก็สันนิษฐานเบื้องต้นนะคะ เป็นการ test ง่ายๆว่าน่าจะใช้ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นท้องแขนก็ได้นะคะ ส่วนที่บอบบางท้องแขนก็ได้นะ เพราะว่าถ้าสมมติมันแพ้ขึ้นมาเนี่ย มันก็ยังอยู่ข้างในนี้นะคะ ไม่มีใครเห็น ถ้าตรงนี้เนี่ยพี่นี้ก็คิดว่า มันก็ test ได้แต่ว่าหน้านี้หน้าร้อน แล้วก็ถ้าผู้หญิงที่ค่อนข้างจะมีผมยาวหรือว่าผมอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นผื่นขึ้นมาเนี่ย แล้วเหงื่อก็ออกตรงนี้ด้วยนะ มันก็จะทำให้ระคายเคืองหนักไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ดีที่สุด test แพ้หรือเปล่านะคะ ตัวที่ 3 ก็คือวิตามิน B3 นะคะ ช่วยให้ผิวเรียบเนียนดูอ่อนเยาว์ค่ะ วิธีใช้ของเขาก็คือทาผลิตภัณฑ์ให้ทั่วใบหน้าทั้งหน้าแล้วก็ลำคอด้วยนะทุกคน คือบางคนเนี่ยทาแต่หน้า หน้านี่ขาวลอยมาเลยนะคะ แต่ว่าคอนี่คือแบบดำปื้อ เฮ้ยไม่ได้ อย่าเป็นอย่างนั้นนะคะ โอเคเขาบอกให้ทาแบบนี้ ทั้งใบหน้าแล้วก็ลำคอนะคะ ใช้เป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนนอน หมายถึงว่าถ้าเราทาตัวอื่น เช่นเราอาจจะมีโทนเนอร์ แล้วก็เช็ดโทนเนอร์ให้เรียบร้อย มี essence ทา essence ให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนตัวเนี้ยจะเป็นตัวสุดท้ายที่ทานะคะ สามารถใช้ได้บ่อยครั้งเท่าที่ต้องการนะคะ พี่นี้ก็คิดว่าคืนนึงเราก็คงจะใช้แค่ครั้งเดียวนะ มีใครทาแบบว่าหลายครั้งจะนอนละทา ตื่นขึ้นมาทา ตื่นขึ้นมาทาสัก3รอบ ก็คงไม่ขนาดนั้นนะคะ ประมาณนี้นะ อ่ะ เรามาเดากันว่ามันจะเป็นเนื้อครีมยังไง อ่ะ ส่วนตัวพี่นี้นะ พี่นี้ก็คิดว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นเนื้อครีมสีขาวๆ หรืออาจจะไม่มีสีก็ได้ แต่ว่าเขาเป็น mix berry ค่ะทุกคนนี่เห็นไหม mix berry เพราะฉะนั้นเนี่ยกลิ่นของเขาน่าจะเป็นกลิ่นแบบว่าเบอร์รี่เบอร์รี่ อ่ะ ลองนะคะ ฝาเขานะคะเป็นฝาเล็กแบบนี้นะคะ ฝาเขาเป็นฝาเล็กแบบนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาใช้เนี่ยก็ระวังกันสักนิดนึงนะคะ เปิดเข้าเปิดออกมากๆเนี่ยจะทำให้ฝาพังได้นะคะ พอฝาเล็กแบบนี้เนี่ยมันก็จะมีความบางค่ะทุกคน พี่นี้ก็จะค่อนข้างย้ำเรื่อยๆเสมอๆนะคะ คือต้องเอามืออุดไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยเวลาเปิดแล้วแบบเหมือนมันมีอากาศอัดอยู่ข้างในพอแบบเราบีบปุ๊บมันก็จะแบบเด้งบึ้งลงพื้นไปเลยนะคะ <laughs> อันนี้อ่ะมาแล้วมาแล้ว ทุกคนเป็นแบบนี้เห็นไหมเป็นแบบที่พี่นี้คิดจริงๆด้วย เป็นประมาณว่าขุ่นๆนะคะขุ่นๆอ่ะเป็นประมาณนี้ เป็นแนวครีมนะคะ เป็นมาสก์พอเราเกลี่ยเนี่ย มันก็ จะเป็นใสๆแบบนี้นะคะ เนื้อครีมมีความบางเบานะคะ ไม่หนักไม่เหนียวนะคะ แล้วก็เกลี่ยง่ายลื่นๆแบบนี้ไปเลยนะคะ ทริคของพี่นี้เหมือนเดิม เวลาที่ใครจะใช้รวมถึงคุณผู้ชายเนี่ย ถ้าออกมาเป็นแนวนี้สามารถใช้ได้เพราะว่าไม่เหนียว ไม่ทายากนะคะ เนี่ย ทาแป๊บเดียวนะคะ ตอนนี้คือมีแอร์ลงนิดๆด้วยนะคะ แห้งไปเลยอะ แห้งไวมาก แปลว่าซึมเข้าสู่ผิวได้ค่อนข้างรวดเร็วนะคะ แล้วก็คิดว่าถ้าสมมติว่ามันซึมหมดจริงๆเนี่ย ก็คงจะไม่ทิ้งความเหนียวบนใบหน้านะคะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ย มันเริ่มเยิ้มแล้วทุกคน อ่ะ เรามาดมกลิ่นกันก่อนนะ เมื่อกี้ติดกลิ่นอยู่ใช่ไหมคะ เป็นกลิ่นเบอร์รี่ แต่ พูดตามตรงก็คือเป็นเบอร์รี่ที่ดู ปลอมนิดนึง <laughs> เป็นกลิ่นเบอร์รี่ที่แบบ มันเบอร์รี่เบอร์รี่เหมือนเบอร์รี่แบบว่าขนมเด็กอะทุกคน ประมาณนั้นเนาะ แต่ว่า กลิ่นมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ แต่ว่าเรามาโฟกัสในเรื่องของคุณสมบัติของเขาดีกว่า เห็นไหมว่าเกลี่ยง่ายลื่นๆ ออกคล้ายๆแนว essence อีกแล้วว่ามันไม่ใช่แบบแนวครีมนะ เกลี่ยง่ายมาก แล้วก็กลิ่นเบอร์รี่เนี่ย ถือว่ารุนแรงประมาณหนึ่งเลยนะคะ <laughs> อุ๊ยแต่ว่าแห้งไวมาก แล้วก็ซึมเข้าหน้าแบบไวมากค่ะทุกคน ถ้าอยากจะให้ฟินก็คือ trick ของพี่นี้ก็คือ ไอ้พวกแนว essence แบบเนี้ย หรือว่าครีมที่มันไม่ได้เหนียวเหนอะหนะมากจนเกินไปนะคะ เอาใส่ตู้เย็นค่ะ แล้วพอ อาบน้ำเสร็จนะคะ มาทารับรองว่า ฟิน ทำงานร้อนๆมาเนี่ยบางทีใต้ผิวเราเนี่ยนะคะ แม้ว่าเราจะเข้าร่มมาแล้วนะคะ แต่ว่าใต้ผิวเขายังมีความร้อนอยู่นะคะ พี่นีแนะนำนะ ว่านหางจระเข้ก่อนเลย พี่นีทาทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลยนะคะ ว่านหางก่อนเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ค่ะ Mix Berry นะคะ ตอนนี้ แห้งแล้วทุกคน มีความแบบมันๆนิดๆนะคะ มันๆนิดๆนี้พี่นีค่อนข้างจะทาเยอะ เพราะเมื่อกี้เราบีบทดลองตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ พี่นีก็เลยทาค่อนข้างเยอะ ถ้าเราทาเองจริงๆก็คืออาจจะทาน้อยกว่านี้ก็ได้ มันจะได้ไม่มันขนาดนี้นะคะ โอ้รวมๆแล้วพี่นีก็คิดว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจ แล้วก็ในแบรนด์ของ Sasi ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์น้องใหม่ล่าสุดเลย เขาแบบว่าจัดเต็มกับคุณภาพนะคะ เป็นแบรนด์ใหม่ที่ผู้บริหารก็ใหม่ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็ไฟแรงมากๆนะคะ น่าสนใจมากๆนี่ก็ไปโดนกันได้ ที่ไหนที่มีบูธศศินะคะ ที่นั่นก็จะมี ครีมซองแบบนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ 49 บาทเท่านั้นเองนะคะ พี่นีซื้อมาแต่ละที่อาจจะไม่เท่ากันนะ พี่นีไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าอันนี้ซื้อที่ ศูนย์รวมเครื่องสำอางไง แต่ถ้าซื้อที่ 7-11 น่ะจะเท่ากันหมดทุกทั่วประเทศเนาะ แต่ว่าอันนี้ซื้อที่ศูนย์รวมเครื่องสำอางก็แต่ละที่ก็ราคาอาจจะแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ไม่เหนียวด้วยที่สำคัญนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจก็ไปโดนกันได้ แล้วก็ใครยังไม่ได้กด subscribe พี่นี้นะคะ ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ไปกันแล้วจ้า